ฟุตบอลไทยลีก 1 กลับมาเตะเป็นนัดที่ สิบสอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ กันแล้วนะครับ จากที่สัปดาห์ที่แล้วหยุดพักไปเนื่องจากโปรแกรมทีมชาตินะครับ โดยจะกลับมาเตะในสุดสัปดาห์นี้ ระหว่างช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสาม เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน รวมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสดของทุกคู่ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โดยโปรแกรมนัดที่ สิบสอง ของไทยลีกนี้จะเริ่มในวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งมีลงเตะกันเพียงหนึ่งคู่ เป็นแมตช์ Friday นะครับ จะเริ่มลงสนามในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง จะเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี กลับมาเปิดแพสสเตเดียม พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็น บี ที สอง เอช ดี ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีลงเตะทั้งหมด สาม คู่ สาม สนามนะครับ โดยจะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง จะมีลงสนามพร้อมกัน สอง คู่นะครับ คู่แรก บี จี ปทุมยูไนเต็ด จะเปิดสนาม ลีโอสเตเดียม พบกับชลบุรี เอฟ ซี โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า อีกหนึ่งคู่ พี ที ประจวบ จะเปิดสนาม สามอ่าวสเตเดียม พบกับระยอง เอฟ ซี และคู่สุดท้ายของวันเสาร์นะครับ จะเปิดสนามในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง ตราด เอฟ ซี จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดตราด ต้อนรับการมาเยือนของ True Bangkok United คู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็น บี ที สอง เอช ดี และปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ สิบสอง ของไทยลีก 1 ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง จะมีลงเตะ สาม คู่เช่นกันนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงตรง ราชบุรีมิตรผลจะเปิดสนามมิตรผลสเตเดียม พบกับสมุทรปราการซิตี้ คู่นี้ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ถ่ายทอดสด ถัดมาในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด จะเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับนครราชสีมา มาสด้า และปิดท้ายคู่ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง สุโขทัย เอฟ ซี จะเปิดสนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เอ็ม บี ที สอง เอช ดี และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง นัดที่ สิบสอง ของฤดูกาลนะครับ และฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหนนะครับ สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และเราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ